ต่อกันที่ทางตำรวจภูธรภาคสามนะคะได้เร่งประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะในการเตรียมความพร้อมอำนวยความสะดวกการจราจรป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ที่ห้องประชุม สาม กองบังคับการอำนวยการตำรวจภูธรภาคสามนะคะทางพลตำรวจโทวัฒนายี่จีนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามเป็นประธานการประชุมพร้อมด้วยพลตำรวจตรีวิวัฒน์ศรีลาเขตรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามพร้อมกับหน่วยงานในสังกัดตำรวจภูธรภาคสามและหน่วยงานภาคีเครือข่ายจำนวน สิบสอง หน่วยซึ่งก็ประกอบไปด้วยจังหวัดนครราชสีมาอบจนครราชสีมาแขวงทางหลวงนครราชสีมาที่หนึ่ง สอง และสามศูนย์ปภเขตห้านครราชสีมาสำนักงานสรรพสามิตภาคที่สามสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาสำนักงานขนส่งจังหวัดนครราชสีมาประชาสัมพันธ์จังหวัดนครราชสีมาสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่เก้านครราชสีมาสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดนครราชสีมาและมูลนิธิกู้ภัยในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาได้เข้าร่วมประชุมบูรณาการเตรียมความพร้อมการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะโดยก็มีผู้แทนหน่วยงานภาคีเครือข่ายด้านจราจรและความปลอดภัยทางถนนในพื้นที่ทั้ง แปด จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะคะและตำรวจภูธรจังหวัดที่มีพื้นที่เส้นทางติดต่อกับตำรวจภูธรภาคสามค่ะประกอบไปด้วยตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีสระบุรีปราจีนบุรีสระแก้วและขอนแก่นนะคะเข้าร่วมประชุมเพื่อสรุปมาตรการปฏิบัติแบบบูรณาการค่ะในการอำนวยความสะดวกการเดินทางของพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ ตำรวจภูธรภาคสามค่ะได้เตรียมการบริหารจัดการโดยขยายช่วงการควบคุมเข้มข้นจากเดิม เจ็ด วันเป็น สิบ วันนะคะระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะเพิ่มความเข้มงวดในการบังคับใช้กฎหมายเพื่อลดอุบัติเหตุทางถนนให้ได้มากที่สุดแล้วก็กำหนดเปิดศูนย์อำนวยความสะดวกการจราจรป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของตำรวจภูธรภาคสามค่ะระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อกำกับดูแลและติดตามการปฏิบัติงานของหน่วยในสังกัดในการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรดูแลความปลอดภัยและป้องกันการเกิดอุบัติเหตุทางถนนให้กับประชาชนที่จะเดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะตามที่นโยบายรัฐบาลในเรื่องของการขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุในทุกพื้นที่ โดยก็วางแผนตั้งจุดตรวจกวดขันวินัยจราจรและจุดตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์จำนวน สามร้อยสอง จุด เตรียมชุดเคลื่อนที่เร็วค่ะ สามร้อยแปด ชุดนะคะ มีเครื่องตรวจวัดแอลกอฮอล์จำนวน สี่ร้อยยี่สิบ เครื่อง แล้วก็เครื่องตรวจจับความเร็ว เก้าสิบสอง เครื่องค่ะ ใช้กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจในการปฏิบัติทั้งสิ้นนะคะ สี่พันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด นายค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ได้ร่วมกับหน่วยงานฝ่ายปกครอง ในการปรับรูปแบบของการให้บริการจุดบริการประชาชนค่ะเป็นการตั้งด่านชุมชนแทนโดยการบูรณาการกำลังทุกภาคส่วนนะคะซึ่งก็ได้แก่ทางเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นมีกำนันผู้ใหญ่บ้านโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะคะอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านแล้วก็ประชาชนในพื้นที่ค่ะกำหนดแผนการตั้งด่านชุมชนจำนวนทั้งสิ้น สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ แห่งเพื่อที่จะป้องปรามคนที่ดื่มสุราไม่ให้ขับขี่รถออกจากหมู่บ้านชุมชนไปเกิดอุบัติเหตุนะคะถ้าหากว่าเกิดอุบัติเหตุทางถนนทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์ผู้ขับขี่รถที่เกิดเหตุทุกรายแล้วก็หากหากพบว่ามีการดื่มสุราแล้วขับรถก็จะดำเนินคดีโดยไม่มีการละเว้นเลยค่ะ